สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากไส้กรอกไก่ตา บี เค พี เราอยู่ในเทปพิเศษนะครับศึกรักสังเวียนล้านนะครับแหม่แต่น่าเสียดายนะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับคุณเจี๊ยบชมพูนุชนะครับส่งคุณปูไข่ตกลงไปเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ คู่รักที่อยู่บนเวทีห้าคู่ทุกคู่เข้าสู่รอบพิเศษที่เรียกว่ารอบ Quick Round
กติการอบ Quick Round คู่รักนักสู้ที่เหลือบนเวทีจะต้องดวลกันตอบคำถามภายในเวลา สิบ วินาที ตอบถูกรับเงินสะสมข้อละ สองพัน บาท ถ้าตอบไม่ได้คู่รักของคุณจะต้องตกลงจากเวที คู่รักนักสู้คู่สุดท้ายที่เหลืออยู่รับเงินกองกลางที่สะสมไว้ทั้งหมดไปเลยทันที
Quick Round รอบแรกนะครับคู่หมายเลขหนึ่งนะครับคุณเอเชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะ ชื่อยานิตาเหลืองจริยากุลค่ะ ตอนนี้ประกอบธุรกิจส่วนตัวร้านอาหารจีนค่ะ
อ๋อทำร้านอาหารจีน
ชื่อร้าน ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ชื่อร้านติ่มซำราม่าค่ะ เดิมอยู่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ตอนนี้อยู่รามอินทรากมแปดใกล้ซาฟารีเวิลด์ค่ะ
คนข้างหน้านี่ช่วยกินไหมฮะ
มากค่ะ
ช่วยกินมากเลยคุณทัศน์นะครับเอาละครับนี่คือ Quick Round รอบแรกคู่แรกเลยนะครับต้องตอบให้ถูกเพื่อสะสม สองพัน บาทถ้าตอบไม่ถูกภายในสิบวินาทีคุณทัศน์ตกลงจากเวทีนี้ทันที ถ้าพร้อมแล้วสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สัตว์ประจำชาติไทย
ช้างค่ะ
ถูกต้องครับ สองพัน บาทครับสะสมไปแล้วครับตอนนี้ ถัดมาคู่ต่อไปนะครับคู่รักนักสู้ประจำรายการของเราคุณไม้นนทพันธ์และคุณยุ้ยนะครับ
ครับผม
มั่นใจในคุณยุ้ยแค่ไหนครับ
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย
ได้ไม่ได้ว่าอีกทีหนึ่งแต่ต้องให้มั่นใจไปก่อนครับ
ครับผมตั้งสติให้ดีครับคุณยุ้ยต้องตอบให้ถูกไม่งั้นคุณไม้นนทพันธ์ตกลงจากเวทีนี้สิบวินาทีกับคำถามนี้ของคุณยุ้ยครับ เครื่องสวมศีรษะมีรูปต่างๆเพื่อกันแดด
หมวกค่ะ
ถูกต้องครับ สี่พัน บาท คู่นี้ตอบได้มาคู่ต่อไปเลย
ครับผม
คุณแตงโมและคุณเฟิร์น
ครับ
มั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจอยู่แล้วครับผม เขานี่นะฮะ ถึงกับขั้นเปิดดิกชันนารีอ่านเลยนะครับ
อ๋อภาษาอังกฤษ
ใช่แล้วครับ ใช่ไหม ภาษาไทย
อ๋อ
พจนานุกรมครับผม
อ๋อภาษาไทย
ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นสำนวนสุภาษิตนะฮะ
อ่า
อันนี้คือคุณกดดันเขาหรือคือคือคือยังไง
ผมคลายความเครียดครับผมตอนนี้นี่เครียดมาก
อืม เห็นปูไข่ตกลงไปแล้วเรารู้สึกไง
คงจะตามไปอีกไม่นานครับผมนะฮะ
เราต้องมั่นใจสิคุณเฟิร์นเขาดูเก่งนะ
เขาน่าจะตอบได้
ครับ
เขาน่าจะตอบได้นะฮะ
เอาละครับ
ตอบไปเลยลูกเอ้ย
โอ้โห
เอออันนี้พูดกันหรือว่าทะเลาะกันนะเดี๋ยว
ให้กำลังใจฮะให้กำลังใจฮะ
อ๋อให้กำลังใจกัน อ๋อเป็นสไตล์ของบ้านนี้
เป็นสไตล์ครับผม
เอาละครับอยู่ที่คุณเฟิร์นแล้วว่าคุณแตงโมจะได้ยืนต่อไปหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณเฟิร์นครับ ของกลมยาวขนาดเล็กที่มีรูตลอดใช้ดูดน้ำ
หลอดค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้ยเหมือนจะไม่ได้อะ เหมือนจะไม่ได้อะตกใจ
ให้พี่เขาพูดให้จบก่อน
อ๋อเป็นการให้เกียรติพิธีกรดีมากลูกเอ้ย
อ๋อ
โอ้โห แชมป์งานเนี้ย
หกพัน บาทไปแล้วครับตอนนี้ตอบถูกนะครับและคุณแตงโมก็ได้ยืนต่อไป
ครับ ครับผม
คู่ถัดไปนะครับคุณตู่กับคุณกิ๊กคุณตู่เชิญแนะนำตัวครับ
ชื่อธันวรัตน์ตันติวิริยางกูลค่ะชื่อเล่นชื่อตู่ค่ะอายุสามสิบแปดปีอาชีพรับเหมาก่อสร้างและก็การโฆษณาค่ะ
คุณกิ๊กก่อนจะเล่นมีอะไรอยากจะบอกคุณตู่หน่อยไหมครับ
ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยทำให้ผมผิดหวังครับ
วันนี้แหละครับผม
คงไม่ครับเพราะเรามี
คือมีแต่ทำให้เจ็บตัวอย่างเดียว
เออถึงเจ็บตัวเราก็ยอมครับ
อืม
เพราะทั้งชีวิตและจิตใจผมมอบให้เขาหมดแล้วครับ
ครับผมแหมโอ้โห แหม
พูดขึ้นมาลอย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
สุภาพบุรุษบนเวทีนี้นี่หวานกันจริงๆ
ครับ
จะหวานได้ต่อไปหรือไม่อยู่ที่สิบวินาทีกับคำถามของคุณตู่และคำถามก็คือ อุปกรณ์ให้ความสว่างมักทำเป็นรูปทรงกระบอก เร็วครับ
อะไรอ่ะ
เร็วครับ เร็วครับ
ไฟฉาย
โอ้เหรอ
คุณกิ๊กอยากจะบอกอะไรคุณตู่หน่อยไหมครับ
เวลาเข้าบ้านให้ใช้ไฟฉายส่องบ้าง
ใช่ครับนั่นคือไฟฉายนั่นเองครับคุณกิ๊กทำไมทำท่าอย่างนี้รออะไรครับ
พร้อมแล้วครับ
คุณพร้อมเลยครับคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณตู่หน่อยไหม
เต้นตื่นเต้น
เออไม่เป็นไรครับผมทนได้ครับ ตอนแรกก็คิดว่าสบายๆชิวๆแต่ผลสุดท้ายคำตอบออกมาเขาตอบไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะทำให้เจ็บกว่านี้ก็ไม่เคยโกรธครับ
เออสุภาพบุรุษขนาดนี้รับไปเลย gift set โดยไส้กรอกไก่ตรา บี เค พีครับ
มาถึงคู่ที่เรียกว่าปราบผู้เข้าแข่งขันของเราลงไปคุณกุ้งกิ้งและคุณบอยนะครับคราวนี้สิบวินาทีนะครับ ครึ่งเดียวของเมื่อสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีนะครับถ้าพร้อมแล้วสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สุนัขร้องเสียงยาวโหยหวน
หมา
ไม่ใช่ครับสุนัขร้องเสียงยาวโหยหวน
หอน
ถูกต้องครับหอนครับ โอ้โห
อัศวินม้าขาวเกือบไปแล้ว
เดี๋ยว ถามความรู้สึกคุณบอยดีกว่ารู้สึกยังไงครับ
ก็คือเหมือนหมาเลยครับเมื่อกี้ครับ ผมเตรียมหอนแล้วครับเมื่อกี้
เมื่อกี้หนูก็พูดแซวพี่ไงว่าหมาเฉยๆไง
ครับ
โอ้โหคุณบอยพอเขาตอบหมานี่ทำหน้าแบบ
ครับ ผมเตรียมหมาแล้วครับ
เหมือนอยากจะพูดแล้วมันพูดไม่ได้นะฮะ
ครับ
แปดพัน บาทสะสมไปแล้วครับเอาละครับผ่านควิกราวรอบแรกแล้ว
ครับผม
หายไปหนึ่งคู่เริ่มควิกราวรอบใหม่นะครับกลับมาที่คุณเอครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณเอครับ แมลงชนิดหนึ่งตัวเล็กๆกระโดดไกลชอบอยู่ตามตัวสุนัขถูกต้องครับหมัดครับ หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วครับตอนนี้มาถึงคู่ของนักสู้ประจำรายการของเรานะครับ
ครับ
คุณยุ้ยต้องตอบให้ถูกเพื่อที่คุณไม้จะยืนอยู่ต่อไปสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เงินที่รัฐเรียกเก็บจากบุคคลเพื่อใช้จ่ายในการบริหารประเทศถูกต้องครับภาษีครับ
ภาษีค่ะ
ไม้พยักหน้าเลย
ครับผม
นะครับอันนี้ดีใจ
ดีใจแล้วก็ผมตกใจตรงที่ว่าเมื่อกี้มันมีหอหีบนำหมดเลยคำตอบ
ผ่านไปแล้ว
อ๋อเหรอครับ
แต่นี้มันมาเปลี่ยนมาอีกแล้วครับ
แต่คุณยุ้ยเขาแบบมีสติไงเออเขารู้เลยนะครับภาษีนะครับ
ก็เลยลุ้น ครับผมเยี่ยมเยี่ยม
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปแล้วครับตอนนี้กลับมาถึงคุณเฟิร์นและคุณแตงโม คุณแตงโมทำไมดูเครียดอะฮะ
เครียดมากเลยครับผม
ก่อนหน้านี้คุณดูร่าเริงที่สุดบนเวทีเลย
ดูลุ้นตลอดเวลาชีวิตขึ้นอยู่กับความเสี่ยงนะฮะ
ฮะ
คือตอนนี้ไม่เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันจะเปิดตอนไหนนะฮะ
เมื่อสักครู่เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับที่ตกลงไป
ครับ ไม่คือ
คุณกิ๊กเนี่ย
ผมจะบอกว่าที่เขาตอบไม่ได้นี่เขารู้นะแต่มันพูดออกมาไม่ได้อะผมกลัวอย่างนั้นน่ะ
อ่า อืม เออ
ถ้าไม่รู้คือไม่รู้เลย
อยากจะปรึกษาอะไรคุณบอยก่อนไหมครับคุณบอยเขามีประสบการณ์ความเฉียด
ครับ
นะครับเฉียดการตกโดยที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
เสียงโหยหวนคืออะไรนะฮะ
เอ่อหมาครับ
หมา
หมา ดีมากครับผมนะฮะ
เอาละครับมาลุ้นกับคู่นี้กันเลยคุณเฟิร์นและคุณแตงโมสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อุปกรณ์ไฟฟ้ามีขาโลหะสองขาหรือสามขาถูกต้องครับปลั๊กไฟครับ
ปลั๊กไฟค่ะ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ อย่าไปรอให้พี่เขาอ่านจบตอบเลยจะได้ไม่ต้องลุ้น
อ่า
ฮะ ลุ้นไง
คนคนเขากดดันไง
ครับ
นะฮะยังบอกไม่ยังอ่านไม่หมดเลยบอกว่าใช้เสียบเข้ากับเต้ารับก็คือปลั๊กไฟนั่นเอง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไปแล้วครับกลับมาถึงคุณกุ้งกิ้งและคุณบอย นะครับข้อของคุณเมื่อสักครู่นี้เฉียดฉิวเหลือสองวินาทีเท่านั้นนะครับ
ครับ
ข้อนี้จะตอบได้หรือไม่คุณกุ้งกิ้ง
คราวนี้เหลือหนึ่งวิจะตอบเลยเนาะ
คุณบอยอยากจะให้เหลือแค่หนึ่งวิแล้วตอบ
ครับล้อเล่นครับ
ผมว่าถ้าไปถึงตรงนั้นน่ะคุณน่าจะไปเลยล่ะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับคุณกุ้งกิ้งตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์
ปุ๋ยคอก
ถูกต้องครับโอ้โห สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน บาทผ่านไปสองรอบครับตอนนี้เหลือนักสู้นะครับคู่รักอยู่บนเวทีสี่คู่หนึ่งในสี่คู่นี้ได้เงินกลับบ้านแน่นอนแต่จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ ถูกต้องครับท้องร่วงครับ
พี่ครับ เดี๋ยวฮะ มันรายการมันยังเสียวไม่พอเหรอฮะ
คือหนูดูแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวนะฮะ
แฟนผมครับแฟนผม
อาการที่ท้องเดินอย่างแรงคุณกุ้งกิ้งตอบว่าท้องร้องนะครับ
ผมเนี่ยฮะท้องร้องเมื่อกี้ฮะ ร้องคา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 
สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ New Vios Exclusive แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนแบรนด์รังนกแท้ น้ำดื่ม Nestle Pure Life
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ในเทปพิเศษนะครับศึกรักสังเวียนล้านและนี่อยู่ในรอบ Quick Round นะครับผ่านไปสองรอบแล้วสะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับมาเริ่มรอบต่อไปเลยดีกว่านะครับคุณ เอ และคุณทัชจะสามารถตอบและสะสมเงินได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับสิบวินาทีและคำถามนี้ของคุณ เอ ครับ หมายถึงออกเสียงลงคะแนน
โหวตค่ะ
ถูกต้องครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ มาถึงคุณไม้นะครับและคุณยุ้ยนะครับไม้นนทพันธ์จะได้ยืนอยู่ต่อไปหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ครับผม
สิ่งที่มีชีวิตเมื่อเข้าสู่ร่างกายมนุษย์หรือสัตว์แล้วทำให้เกิดโรคได้
เชื้อโรคค่ะ
ถูกต้องครับเชื้อโรคครับ สองหมื่น บาทไปแล้วครับตอนนี้ มาถึงคุณเฟิร์นและคุณแตงโม
คุณต้องพยายามนะฮะชีวิตผมอยู่กับคุณแล้วครับตอนนี้ฮะ
พร้อมนะครับ
กดดันมากฮะทำอะไรไม่ได้ฮะนอกจากรอตก
ถ้าพร้อมสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณเฟิร์นครับ คล่องไม่ติดขัดมักใช้คู่กับคำว่าสบาย
สะดวกค่ะ
ถูกต้อง
โอ้ย โอ้ยนี่คือโล่ง
สองหมื่นสองพัน บาท
โล่งมากเมื่อกี้ในหัวเป็นอวัยวะอะไรก็ไม่รู้อะนึกไม่ออกเลยอะ
อ่า
คือมีสระอะอวัยวะก่อนเลยอะ
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้โหดีแล้วที่คุณเฟิร์นเป็นคนตอบ
ฝากความหวังไว้ได้จริงๆฮะ
ฮะถูกต้องแล้วนะครับไปอีกหนึ่งคู่ครับที่คุณกุ้งกิ้งและคุณบอย
ครับ
นะครับตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณกุ้งกิ้งครับ อาการที่ท้องเดินอย่างแรง
ท้อง ท้องร้อง
ไม่ใช่ครับ
ท้องร่วง
ถูกต้องครับท้องร่วงครับ
พี่ครับ เดี๋ยวฮะ มันรายการมันยังเสียวไม่พอเหรอฮะ
คือหนูดูแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวนะฮะ
แฟนผมครับแฟนผม
อาการที่ท้องเดินอย่างแรงคุณกุ้งกิ้งตอบว่าท้องร้องนะครับ
ผมเนี่ยฮะท้องร้องเมื่อกี้ฮะ
ตอนนี้สะสมไปแล้ว สองหมื่นสี่พัน บาทครับ กลับมาที่คู่ต่อไป นะครับคุณเอกับคุณทัชสิบวินาที ต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณเอครับ เกลียดเมื่อได้เห็นหรือถูกต้องสิ่งที่สกปรก
ขยะแขยงค่ะ
ถูกต้องครับ สองหมื่นหกพัน บาทครับสะสมไปแล้วมาถึงคุณยุ้ยและคุณไม้นนทพันธ์
ครับ
จะสะสมเพิ่มได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณยุ้ยครับ สิ้นเนื้อประดาตัวเพราะมีหนี้สินล้นพ้นตัวถูกต้องครับล้มละลายครับ สองหมื่นแปดพัน บาทแล้วครับกลับมาที่คุณเฟิร์นและคุณแตงโมสิบวินาทีกับคำถามนี้ของคุณเฟิร์นครับ ละอองดำๆที่เกิดจากควันไฟหรือดินปืน
เขม่าค่ะ
ถูกต้องครับ เอ้ย เอ้ย สามหมื่นบาทแล้วครับตอนนี้
คือมีไหมฮะคำว่าหน้าถอดสีเนี่ยฮะมีถ้าไม่มีเนี่ยมองตรงนี้ได้
ได้ครับกลับมาที่คุณกุ้งกิ้งและคุณบอยแล้วจะยืนอยู่ต่อไปได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับสิบวินาทีและคำถามนี้ของคุณกุ้งกิ้งครับ สถานที่ก่อสร้างที่มีมาแต่โบราณ
โบราณสถาน
ถูกต้องครับโอ้โห ข้อนี้กลับมาใหม่แล้วนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทสะสมไปแล้วยังยืนอยู่กันได้ครบทั้งสี่คู่มาเริ่มกันต่อที่คุณเอและคุณทัชกันเลยครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข
เพื่อนยาก
สนับสนุนโดย วัสลินดิฟ รีสโตโลชั่น ครีมเทียม Coffee Dreamy Samsung Galaxy Tab เอส สอง
ในสี่คู่นี้จะได้เงินกองกลางอย่างน้อยๆ สามหมื่นสองพัน บาทกลับบ้านกันไปแน่นอนมาเริ่มกันต่อที่คุณ เอ และคุณทัชกันเลยครับ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข
เพื่อนยาก
ไม่ใช่ครับ เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขเร็วครับ เร็วครับ เร็วครับเร็วครับ หมดเวลาครับโอ้โห คุณทัศน์เอามือปิดหน้าเลย อ้าวคุณทัศน์ตอบได้ไหมครับ
สหายครับ
ถูกต้องครับสหายครับเอาละครับ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับคุณทัศน์มีอะไรอยากจะบอกคุณเอหน่อยไหม
ก็ bye bye นะเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน คุณเอมีอะไรอยากจะบอกคุณทัศน์ไหมครับ
ขอโทษ
ขอโทษเดี๋ยวรอบหน้ามี
โอเค
ก็จริงๆตอนยืนนี่เสียวมากครับแต่ว่าเห็นภรรยาผมตอบที่ได้นี่ อยากจะตอบแทนมากเลยครับเพราะมันคำมันก็ค่อนข้างง่ายครับแต่พอดีจังหวะที่เขาไม่รู้เท่านั้นเอง
และเราก็มี gift set โดยไส้กรอกไก่ตรา บี เค พี มามอบให้ด้วยนะครับ
กลับมาที่ไม้นนทพันธ์และคุณยุ้ยครับ
ครับผม
สามหมื่นสองพัน บาทจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณยุ้ยครับ รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนมีชื่อย่อว่าอะไร เร็วครับ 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 หมดเวลาครับ ไม้นนทพันธ์ก้มหน้าเลยทราบคำตอบไหมครับไม้
ซีไรต์
ถูกต้องครับซีไรครับโอ้
เป็นที่รักมันยาก ดีแล้วดีแล้ว
ยุ้ยนี่ยืนตกใจ คุณยุ้ยมีอะไรอยากจะบอกคุณไม้หน่อยไหม
ครับ
ลงจนชินแล้วเนาะ
<laughs> ลงจนชินแล้วเนาะ
อ๋อถ้ายุ้ยบอกว่าไม้ลงจนชินผมตอบได้เลยเขาไม่เคยชินเลยนะครับ
ครับ ตอนที่รู้ว่าต้องมาร่วมรายการเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไปได้ไหมเพราะว่าเวลาเขาดูหรือเวลาเขานั่งอยู่ข้างล่างดูตอนผมถ่ายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออตอบไม่ได้เลยมันยากอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆเขาก็ทำได้เขาก็ตอบได้รอบนี้นะครับก็คุณแฟนเป็นคนตอบนะฮะรอบหน้าเดี๋ยวผมจัดให้จัดเต็มครับผม
และเราก็มี gift set โดยไส้กรอกไก่ตรา บี เค พี มามอบให้ด้วยนะครับ
ยังสะสมอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาท
ถ้าคุณทำได้นะครับผมผมบอกได้เลยครับคุณบอยกับคุณกุ้งกิ้งใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณลงแน่นอน
ถ้าคุณเฟิร์นตอบไม่ได้นอกจากคุณแตงโมจะตกลงไปแล้วคุณกุ้งกิ้งและคุณบอยนะครับรับเพิ่มไปอีกนะครับรวมเลยนะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเอาละครับมาลุ้นกันเลย เหลืออยู่สองคู่แล้วหนึ่งในสองคู่นี้จะได้เงิน สามหมื่นสองพัน บาทกลับบ้านไปอย่างแน่นอนจะเป็นคู่ไหนอยู่ที่คุณเฟิร์นแล้วครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กิริยากระชดกระช้อยเหมือนผู้หญิง
ตุ้งติ้งค่ะ
ถูกต้องครับสามหมื่นสี่พันบาทครับ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ตอนแรกจะตอบมุ้งมิ้ง
คิดเหมือนกันเลยอยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ย
ตอนนี้ผ่อนคลายได้แล้ว
ผ่อนคลายได้
เพราะคำถามต่อไปเป็นของคุณกุ้งกิ้งและคุณบอย
ครับ
คุณบอยเริ่มชินแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ชินครับ
ไม่ชินเลย
ครับมาถึงอันนี้ได้คือมาไกลมากแล้วครับพี่เอ
มาไกลเลย
มาไกลเกินฝันแล้วครับ
มาไกลแล้วคือจะพอแค่นี้เหรอครับ
ไม่ครับแต่คือคาดหวังว่าไม่ถึงขนาดนี้ครับ
ครับผมโอ้โหเอาล่ะ
ครับ ภูมิใจมากครับสู้ๆ
แล้วเช่นเดียวกันถ้าคุณกุ้งกิ้งตอบไม่ได้ ภายในสิบวินาทีคุณเฟิร์นและคุณแตงโมรับไปเลย สามหมื่นสี่พัน บาทเพราะฉะนั้นตอนนี้แตงโมทำอะไรอยู่ครับ
ผมอยากให้กำลังใจเขามากเลยฮะ
อ่าครับ
ไป ขอบคุณครับครับผมแค่นี้พอแล้วครับพี่
เอาละครับมาลุ้นกันเลยกับคุณกุ้งกิ้ง สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับขุนแผนเดิมมีชื่อว่าอะไร เร็วครับ เร็วครับ เร็วครับ
สลายแก้ว
หมดเวลาครับ
มาลาย
เงียบเลย
ครับ
ฟ้าชื่อ
คุณบอยตอบได้ไหมครับ
พายแก้วครับ
ไฟ
ถูกต้องครับ พลายแก้วครับคุณบอยมีอะไรอยากจะบอกคุณกุ้งกิ้งไหมครับ
เอ่อหลุมนี้ลึกเท่าไหร่ครับ
สิบห้าเมตร
โอ้โหสิบห้าเมตร จะลึกแค่ไหนก็ไม่ลึกเท่ากับใจพี่น้องหรอกครับ
นี่
แล้วคุณกุ้งกิ้งมีอะไรอยากจะบอกคุณบอยไหมครับ
พี่บอย
ครับ
กิ้งรอเวลานี้มานานแล้วนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
คุณกุ้งกิ้งรอเวลานี้มานานเวลาอะไรครับช่วยบอกทีนิดนึง
เวลาที่เขาจะไปอยู่ในหลุมนี้แล้วค่ะ
ถึงเวลาแล้วเหรอครับ
ควิกลามาถึง สองคู่สุดท้ายอ่ะโอ้โหมัน สุดยอดรอบหน้า ผมต้องเป็นคนตอบผมจะไม่ให้ขายขี้หน้า แฟนผม เขามาถึงควิกลาวผมต้องเป็นคู่สุดท้ายของเวทีนี้
และเราก็มี gift set โดยไส้กรอกไก่ตรา บี เค พี มามอบให้ด้วยนะครับ
คู่รักนะครับที่รับเงินกลับบ้านไปนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาทคุณเฟิร์นคุณแตงโม
ผมอยากจะบอกเขานิดนึงนะฮะ
ว่า
ว่าจริงๆแล้วถึงประเทศไทยเนี่ยจะมีแต่หน้าร้อนนะครับแต่เฟิร์นมีแต่น่ารักครับผม
ภูมิใจไหม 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 วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Toyota Vios ผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีน King Power น้ำดื่ม Nestle Pure Life Omo Plus Laurier ครีมเทียม Coffee Dreamy แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ตรา บี เค พี ครับ กลับมาพบความสนุกในรูปแบบพิเศษนะครับศึกรักสังเวียนล้านได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand
ครั้งที่แล้วครับคุณคุณเจี๊ยบทำให้ผมตกหลุมไป
ปูตก แต่เจี๊ยบไม่ตั้งใจ
คำตอบเนี่ยง่ายมากนะฮะแต่สติไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งนี้คุณเจี๊ยบต้องตกบ้างครับ
ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand